สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้ พบกับครัวของเรานะคะ วันนี้ วันนี้เราจะมานึ่งขนมตะลุ่มกันนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขนมตะลุ่มนะคะ ก็จะมีสองส่วนด้วยกันนะคะ เดี๋ยวปิดฝาหม้อไว้ก่อน มีสองส่วนนะคะ ส่วนตัวนะคะ อันนี้เป็นแป้งนะคะ เป็นส่วนตัวนะคะ มีส่วนผสมของแป้งข้าวเจ้านะคะ นี่ค่ะ นะคะ แล้วก็มีแป้งมันนะคะ แล้วก็เกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็หางกะทินะคะ อันนี้เป็นแป้งส่วนตัว อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนหน้านะคะ เป็นหน้าสังขยาค่ะ ทำด้วยไข่นะคะ มีไข่กะทิแล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็แป้งค่ะ นิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวตาส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปให้นะคะ ขนมตะลุ่มนี่คะ วิธีผสมนะคะ คุณผู้ชมไปดูได้นะคะ ในครัวนิชานันท์ค่ะ วันนี้เราจะมาแสดงให้ดูว่าวิธีการหยอดทำอย่างไรนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อันนี้ถ้วยของเรานะ วันนี้เราจะหยอดด้วยถ้วยตะไลนะคะ เดี๋ยวนะคะ ดูซึ้งก่อนค่ะ นะคะ ถ้วยตะไลนะคะ เอาละค่ะ เราจะหยอดนะคะ เราจะหยอดวิธีการนึ่งก็จะนึ่งตัวก่อนนะคะ หยอดตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมทั้งหมดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ คุณผู้ชม แต่ท่าน เอ่อ ถ้าท่านอยากจะรู้ว่าวิธีการผสมยังไง ท่านก็เข้าไปดูได้นะคะ เดี๋ยวจะใส่หัวเรื่องไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เอาละค่ะ หนึ่ง ประมาณหนึ่งทัพพีนะคะ ค่อนๆถ้วยอะค่ะ นะคะ เวลานึ่งนึ่งไฟกลางนะคะ ไฟกลางค่ะ น่าจะได้ไม่ย่น เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หยอดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะปิดฝาค่ะ นึ่งไปประมาณถึง ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ หอมนะคะ วันนี้เราใช้แป้งสดค่ะ คุณผู้ชม แป้งสดนะคะ บ้านเราโม่แป้งเองนะคะ เป็นข้าวใหม่นะคะ อร่อยค่ะ หอมค่ะ นะคะ นึ่งไปนะคะ ถึงห้าถึง ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ เพราะเราถ้วยบางนะคะ ก็จะนึ่งไม่นานค่ะ รอสักครู่นะคะ น้ำกำลังเดือดค่ะ รอสักครู่นะคะ ตอนนี้น้ำกำลังเดือดนะคะคุณผู้ชม น้ำของเรากำลังเดือด ฟันขึ้นแล้วค่ะ <laughs> เอ่อ เวลานึ่งนึ่งไฟกลางนะคะคุณผู้ชม อย่านึ่ง อย่านึ่งไฟแรงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหน้ามันจะย่น หน้าไม่สวยค่ะ นะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ไฟอ่อนๆ เปิดแรงนิดนึงนะคะ เบาๆนะคะ เปิดเบาๆ เบาๆ พอหน้าตึงแล้วก็เร่งไฟได้ค่ะอันนี้ก็เป็นเทคนิคการนึ่งนะคะ วิธีการหยอดคุณผู้ชมต้องหยอดสองชั้นนะคะ ชั้นที่หนึ่งให้สุกก่อน แล้วก็มาหยอดชั้นที่สองค่ะ นะคะ ไม่ยากค่ะ ขนมตะลุ่มเดี๋ยวนี้หากินยากนะคะ คุณผู้ชม อยากกินต้องทำเองนะคะ แล้วก็โม่แป้งเองนะคะ แป้งจะหอมมาก เราไม่ไปผ่าน เอ่อ เขาเรียกอะไร ไม่ไปผ่าน เอ่อ ผงกันบูด หรือว่าไม่มีแป้งเราอะเป็นข้าวสดๆนะคะ แอบเปิดดูสักหน่อยนะคะ อ่าละค่ะ จวนสุกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ จวนสุกแล้วค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ อีกสักนิดหนึ่งนะคะ วิธีการพิสูจน์ว่าแป้งของเราสุกหรือยังนะคะ เราก็จะใช้วิธีเอาส้อมลงไปจิ้มค่ะ ขอดับไฟนิดนะคะ เพราะว่ามันร้อน เอาส้อมลงไปจิ้มอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าไม่ติดส้อมก็แปลว่าขนมของเราสุกค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามนะคะ ใสเลยขาว ตอนนี้เราก็จะหยอดหน้านะคะ หน้าของเราเป็นสังขยานี่แหละค่ะ สูตรเดียวกับสังขยานะคะ วันนี้เราใช้ไข่เป็ดนะคะ ใช้ทั้งไข่แดงไข่ขาวเลยค่ะ ก็หยอดไปนะคะ ประมาณสองช้อน เอาให้เต็มๆนะคะ ขนมที่เป็นถ้วยต้องหยอดให้เต็มนะคะ ขนมเราถึงจะสวย พอเวลายุบแล้วนะคะ เวลาเย็นแล้วเนี่ยเขาจะยุบพอดีถ้วยเลยค่ะ แต่ว่าการนึ่งต้องมีเทคนิคว่าอย่าให้ อย่า อย่าเปิดไฟแรงนะคะ ก็ประมาณช้อนกว่าๆนิดนึงนะคะ หยอดให้เต็มไว้ขนมเราจะได้สวย วันนี้เราใช้น้ำตาลหอมนะคะ เป็นน้ำตาลมะพร้าว จากนั้นเราก็จะปิดฝาค่ะ แล้วก็นึ่งต่อค่ะ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ ถ้วยเล็ก ห้า นาทีก็เสร็จค่ะ เพราะขนมของเราบางนะคะ อืม ไม่ยากค่ะ ไม่ยากนะคะ ไม่ยากเกินความสามารถ อร่อยค่ะ กินตอนอุ่นๆนะคะ วิธีการกินนี่ก็กินตอนอุ่นๆนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ ตอนนี้ในขณะที่รอนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูขนมนะคะ เดี๋ยวให้เขาเดือดสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ จะให้ดูหน้าขนมนะคะ จะได้ขนมจะได้สวยนะคะ ขอเอากล้องขึ้นหน่อยนะคะ จะได้เห็นชัดๆ ขยับกล้องขึ้นนิดหนึ่ง เอาละค่ะ ขณะที่รอขนมสุกนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะให้ดูขนมที่เราสุกแล้วนะคะ ขนมที่สุกแล้วนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะต้องถอยกล้องอีกนิดนึงค่ะ ถอยขนมมานิดนึงนะคะ อ่าละค่ะ ขนมที่สุกแล้วน่าจะเป็นยังไง หอมค่ะ หอมไปกับเราด้วยนะคะ หอมกะทิ หอมกะทิ หอมน้ำตาล หอมแป้งนะคะ หอมไปกับเราด้วย มีอารมณ์ร่วมค่ะ <laughs> กินแบบมีความสุขค่ะ ทำแบบมีความสุขค่ะ โอเคค่ะ เห็นไหมคะ เห็นชัดไหมคะ เดี๋ยวเลื่อนกล้องอีกสักนิดนึงมันไม่เห็นหัว อ่าละค่ะ แอบเปิดขนมหน่อย อ่าละค่ะ ฟูแล้วค่ะ ฟูแล้วค่ะ ขนมเราฟูแล้ว แอบเปิดขนมแล้วค่ะ ฟูแล้วค่ะ อย่าไฟแรงนะคะ ไฟแรงแล้วน่าจะ หยุกหยิกค่ะ น่าจะหยุกหยิกทำให้ขนมเราไม่สวย เอาละค่ะ สุกแล้วค่ะ เราจะเปิดให้ดูนะคะ ขนมเราสุกแล้วนะคะ วิธีการพิสูจน์นะคะว่าขนมเราสุกแล้ว เป็นอย่างไร ถอยมานิดนึงนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะพิสูจน์ให้เห็นอีกนิดนึงค่ะ หน้ายังไม่ค่อยนั่น อ่ะตอนนี้ขณะที่รอนะคะ ขณะที่รอ ขณะที่รอขนมสุกนะคะ จะให้ดูว่า ขนมที่สุกแล้วเนี่ยเมื่อกี้เราเรานึ่งนะคะ เรามาให้ดู อันนี้จะไฟแรงไปหน่อยนะคะ น่าจะยุบยิบนิดนึง แต่อันนี้สวยค่ะนะคะ น่ารักไหมคะ น่ารักค่ะ ต้องกินอุ่นๆนะคะ คุณผู้ชมถึงจะดีค่ะ กินอุ่นๆค่ะ นะคะ โชว์ไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะกินให้ดูนะคะว่ากินอย่างไร วันนี้ไฟดีไหมเอ่ย ดีค่ะ สว่างค่ะ จะขอเลื่อนกล้องอีกสักนิดก็ดีนะคะ เอาขึ้นมา เอาละค่ะ ขนมเราก็ อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง รู้สึกว่าไฟจะแรงไปหน่อยหน้ายุ่งนิดนึง ถ้าจะนึ่งให้สวยนะคะ หน้าต้องเรียบค่ะ ไม่เปิดไฟแรง นะคะ ถ้าเราจะนึ่งให้สวย เอาละค่ะ เราจะพิสูจน์ว่าขนมเราสุกแล้วเป็นยังไง <laughs> ดูนะคะ เปิดก่อนค่ะ มีเหงื่อค่ะ มีเหงื่อ น้ำหยด วิธีการพิสูจน์นะคะ ขนมสุกแล้วก็จะเอาส้อมจิ้มไปก็จะไม่ติดค่ะ นะคะ จะไม่ติดส้อม สวยไหมคะ หน้าสวยนะคะ โอเคค่ะ ใส่แว่นนิดนึง ตาฟาง เอาละค่ะ เดี๋ยวเอาถ้วยที่สวยๆ ขึ้นมาหน่อย อ่ะวิธีการกินนะคะ กิน วิธีการกิน อันนี้น่ายุ่งนิดนึง เลือก เลือกถ้วยที่สวยๆ โชว์ค่ะ โชว์ นี่หน้าไม่ค่อยเรียบนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ นี่นึ่งแล้วร้อนๆค่ะ อุ่นๆค่ะ กินอุ่นๆนะคะ ถึงจะอร่อย โชว์ค่ะ โชว์นิดนึง โชว์นิดนึง โชว์ขนมก่อน เอาละค่ะ อัตราส่วนทั้งหมดเราจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ คุณผู้ชม ตอนนี้เราก็มาดูการกินค่ะ เอาเลื่อนอันนี้นิดนึงนะคะ ให้พ้นกล้องนิดนึง วิธีการกินค่ะ จะกินยังไงให้อร่อย เลื่อนนิดหนึ่ง อันนี้โชว์ไว้ก่อน อันนี้โชว์ไว้ก่อนนะคะ วิธีการกินนะคะ การกินเราใช้ไม้พายค่ะ เหมือนขนมถ้วยอะค่ะ นะคะ เหมือนขนมถ้วย เดี๋ยวเอาหน้าสวยๆ นี่นะคะ ตักลงไปค่ะ ถ้าเกิดชอบคำใหญ่ๆนะคะ เต็มๆก็คนละครึ่งค่ะ กินทั้งตัวกินทั้งหน้าค่ะ นะคะ ต้องไปด้วยกันนะคะ ถึงจะอร่อย หอมค่ะ หอมหวานมันค่ะ อร่อยมาก เคี้ยวทั้งติดนะคะ เวลาเวลาเรากินนี่นะคะคุณผู้ชม เราแค่มาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เห็นไหมร่อนเลยเห็นไหมมันแปลว่ามัน เราแค่มาอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะเข้าปาก <laughs> ก่อนที่เราจะเข้าปากมันจะได้กลิ่นใช่ไหม ได้กลิ่นแป้ง ได้กลิ่นไข่นะคะ แล้วได้กลิ่นน้ำตาลกะทินะ ผสมกลมกลืนอร่อยมากเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ทำกินแล้วมาเล่าสู่กันฟังบ้าง หาซื้อไม่ได้นะคะ ต้องทำเองค่ะ <laughs> กินด้วยกันนะคะ อร่อยมากค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย ที่สำคัญนะคะ ติดตามเราด้วยนะคะ ขณะนี้เราเปิดรับสมาชิกช่องนะคะ มาเรียนรู้การทำขนมหายาก ขนมพัฒนานะคะ จะได้เป็นอาชีพได้ เสร็จแล้วก็ ยังไงคะ ทำกินทำแจก อันนี้ก็อเนกประสงค์สุดแท้แต่ตามใจปรารถนานะคะ ตอนนี้ สมัครแชร์ไปเยอะๆนะคะ คนที่เข้ามาดูช่องของเราเนี่ยคะ มากกว่า ยี่สิบห้า ประเทศแล้วค่ะ นะคะ คุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์และกดแชร์ไปเยอะๆนะคะ ความรู้เราจะได้กว้างไกลนะคะ เป็นวิทยา เป็นวิทยาทานให้คน ไปเป็นอาชีพให้คนไปทำกินเอง จะได้มีสุขภาพที่ดีนะคะ ทำไปกินไปนะคะ สำหรับวันนี้การทำขนมตะลุ่ม วิธีการนึ่งให้ดูนะคะ การหยอดให้ดูว่าหยอดยังไง เทคนิคยังไง หยอดยังไงหน้าถึงจะสวยนะคะ ยังไงถึงจะอร่อย นึ่งยังไงถึงจะหน้าสวย <laughs> เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ คอมเมนต์เข้ามานะคะ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังบ้าง อย่าลืมทำกินเองนะคะ มาเล่าสู่กันฟัง ทำเป็น ทำไปแล้วอร่อยมากไหมนะคะ สวัสดีนะคะ ไปโชว์ใกล้ๆหน่อยค่ะ แล้วพบกันค่ะ คลิปต่อไปนะคะ พบกันนะคะ คลิปต่อไป เอาละค่ะ ขนมตะลุ่มนะคะ สวัสดีค่ะ